สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป กบยางมือใหม่นั่นเองนะครับวันนี้มีเทคนิคดีๆแปลกๆใหม่ๆนะใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะเพิ่งคิดได้นะครับแล้วก็ทำใส่ลงไป กับเจ้ากบยางนะครับที่ทำส่งให้ลูกค้านี่แหละนะครับสำหรับวันนี้นะครับตั้งชื่อคลิปว่า ฝังมุกแบบนี้ก็ได้เหรออ่าน่าสงสัยกันละสิทำยังไงนะครับตัวนี้นะครับเป็นผลงานที่ทำส่งให้น้าไทยนะครับน้าไทยอยู่จังหวัดระยองนะครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ทำส่งให้น้าไทยเพราะว่าน้าอ่าน้าไทยเนี่ยสั่งมาสามตัวสองตัวแรกทำเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยน้าไทยบอกว่าขอแบบมีผิวขรุขระด้วยอ้าวคือจริงๆแล้วเนี่ยผิวขรุขระเนี่ยอ่าน้าไทยไปดูมาจากกบยางตัวหนึ่งของน้าหนวดนะครับที่มีผิวขรุขระนะครับอ่าและน้าหนวดก็มองแล้วว่า ถ้าทำผิวขรุขระแบบเดิมเนี่ยมันก็จะดูธรรมดาไปนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เลยมีไอเดียนะครับคิดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคพิเศษนะครับคือการนำเม็ดโฟมเนี่ยเม็ดโฟมที่เราใช้ตกปลากันนี่แหละนะครับตกปลาหน้าดินที่เราเกี่ยวเม็ดโฟมเนี่ยนะครับอาจจะใช้เม็ดเล็กๆนิดนึงนะครับอ้าวเกริ่นมาขนาดนี้แล้วมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับอันนี้คือหน้าตาที่มันสำเร็จแล้วนะมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับเนี่ยดูโดยรอบนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เรานำ body ไม่ใช่สินำโมนกบยางนะครับที่เราเสียบตะเกียบแล้วเนี่ย ชุบน้ำยางพารานะครับชุบน้ำยางพาราใสนะครับจำนวนสองรอบนะครับชุบสองรอบแล้วก็ตากไว้ให้แห้งหมาดๆนะครับแห้งเลยดีกว่าแห้งเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำนะครับเม็ดโฟมที่น้าหนวดเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยนะครับนำเม็ดโฟมเนี่ยขนาดอ่าพอเหมาะนะครับมาหั่นครึ่งนะครับหลังจากหั่นครึ่งเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยนำไปติดบนตัว โมนที่เราได้ชุบสองรอบแรกไปแล้วนะครับนะนะก็แบบนี้เลยนะครับติดตามจินตนาการของเราไปเลยนะครับว่าเราอยากจะให้มันออกมาเป็นแบบไหนนะครับติดไปเลยไม่มีปัญหานะครับมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนนะน้าหนวดไม่ได้ทำงานแมสนะครับงานแมสคืออะไรบางคนอาจจะถามนะครับงานแมสก็คืองานทำจำนวนเยอะๆทำขายจำนวนเยอะๆนะครับแต่ของน้าหนวดเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นงานศิลปะแล้วเนี่ยน้าหนวดไม่ค่อยซีเรียสนะครับแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของน้าหนวดหลายๆคนก็ไม่ซีเรียสด้วยนะครับบางคนบอกว่าขอให้น้าหนวดเป็นผู้ดีไซน์ให้เลยนะครับอ้าวสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราชุบไปสองรอบน้ำยางใสนะครับพอแห้งแล้วเราก็นำเม็ดโฟมนะครับผ่าครึ่งมาติดอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับหลังจากติดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราชุบอีกนะครับ คราวนี้แหละเราชุบไปเลยนะครับก็ชุบตามที่เราต้องการนะครับก็ชุบน้ำยางใสอีกหนึ่งรอบรวมเป็นสามนะครับแล้วก็หลังจากนั้นชุบสีขาวนะครับเป็นสีรองพื้นนะครับแต่เนื่องด้วยกบตัวนี้มันเป็นสีพื้นสีขาวอยู่แล้วฉะนั้น กบตัวนี้เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นชุบใสสามรอบนะแล้วก็ชุบขาวอีกสามรอบเท่านั้นเองนะครับงงกันหรือเปล่าช่วงที่อาน้าหนวดบอกไปช่วงที่อาจจะฝังมุกนั่นเองนะครับก็ชุบน้ำยางใสก่อนสองรอบนะครับหลังจากนั้นเริ่มทำการฝังมุกนะครับก็คือตัวเม็ดโฟมนั่นแหละนะครับวางลงไปนะครับวางลงไปด้วยวิธีไหนลืมบอกไปนะครับใช้กาวยูฮูก็ได้นะครับทาที่ตัวทาที่ตัวโฟมแล้วก็เอาไปแปะที่ตัว น้ำยางใสที่เราชุบไว้สองรอบนั่นแหละนะครับแปะอยู่ไม่มีปัญหานะครับหลังจากแปะแล้วก็ชุบน้ำยางใสอีกหนึ่งรอบนะครับเคลือบไว้นะครับเคาะเบาๆนะครับเคาะเบาๆระวังระวังมุกเราจะหลุดด้วย <laughs> นะคลิปนี้ไม่ต้องกลัวนะไม่ติดเลทนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ชุบขาวอีกสามรอบนะเป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการชุบพื้นนะก็หลังจากนั้นนำมาแต่งสีสันนะครับ ชุดนี้ของณัฐไทยนะครับต้องการให้ออกมาเป็นในรูปแบบ สีของเรือของณัฐไทยนั่นเองนะครับก็ตามรูปเลยนะครับเรือของณัฐไทยเป็นสีแบบนี้นะครับน้าหนวดก็ทำการบรรเลงนะครับโดยการลงสี สีอะไรก่อนล่ะสีแดงก่อนนะลงสีแดงก่อนนะครับก็เอาผู้กันเนี่ยแต่งแต้มเข้าไปนะครับจุ่มสีแล้วก็แต่งแต้มเป็นลวดลายลงไปสีแดงก่อนนะครับหลังจากสีแดงแห้งนะครับก็แต่งแต้มเป็นสีสีเทานะครับใช้ผู้กันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถามกันอีกผู้กันแบบไหนครับนี่เลยนะครับผู้กันวาดเขียนธรรมดานี่แหละนะครับจุ่มแล้วก็จุ่มสีเทาแล้วก็ปาดไปตามจินตนาการของศิลปินผู้สร้างไปนะครับประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการแต่งด้วยสีดำนะครับสุดท้ายนะครับเห็นไหมครับน้าหนวดจะพยายามบอกว่าให้ไล่สีก่อนนะครับเอาสีแดงสีเทาสีที่ค่อนข้างเข้มเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับมันจะได้ทับไปเลยนะครับเนี่ยสีดำลงทีหลังนะครับหลังจากนั้นนะครับแต่งตานะครับแต่งการปากฉีกนะครับก็คือการ ชุบสีดำไปไปหนึ่งรอบนะครับด้วยอะไรล่ะนี่ก้นตะเกียบไม่ใช่ก้นตะเกียบก้นปากกานะครับชุบสีดำก่อนนะครับแล้วก็สีทองนะครับแล้วก็แต่งด้วยปากกา permanent นะครับแต่งตานะครับแต่งตาขีดเนี่ยด้วยปากกา permanent ปากกาลบไม่ได้นั่นแหละนะครับตัวปากก็เหมือนกันนะครับชุบสีดำก่อนแล้วก็ชุบสีทองนะครับก็ทำให้ได้ปากหนาขึ้นมาเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเขียนลายเซ็นน้าหนวดนะครับนี่ลายเซ็นน้าหนวดนะครับเขียนแบบนี้นะครับก็เขียนด้วยก้นตะเกียบแบบนี้ก้นตะเกียบเหลาแหลมนะครับนี่ตะเกียบเหลาแหลมนะครับเขียนลงไปนะครับ สีดำหนึ่งรอบสีทองหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเป็นสัญลักษณ์ธงชาติไทยนะครับ แดงขาวน้ำเงินนั่นเองนะครับก็ใช้ก้นตะเกียบก้นปากกาก้นดินสอนะครับค่อยๆทำเป็น layer ไปนะครับ ชุดนี้นะครับหลังจากเสร็จแล้วก็เขียนใต้ท้องด้วยว่า Tiger นะครับเป็นชื่อของน้าไทนั่นเองนะครับที่ต้องการให้เขียนลงไปนะแล้วก็ประกอบชุดเบ็ดนะครับชุดนี้ประกอบด้วยด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับด้านในจะมี split ring อีกหนึ่งตัวเพื่อเพิ่มระยะความยาวนะครับแล้วก็คล้องด้วยเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเบ็ดเบอร์หนึ่งพันด้วยตะกั่วฟิวแล้วก็ท่อหดนะครับชุดท้ายนะครับใช้ split ring นะครับเป็นตัวแทนลวดสแตนเลสปัจจุบันนั้นหนวดใช้ split ring หมดแล้วนะครับ split ring ตัวนี้ก็เป็นงานสแตนเลสเหมือนกันนะครับคล้องแล้วก็อยู่แน่นดีด้วยนะครับแล้วก็ต่อด้วยชุดท้ายนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นกบที่ทรงยาวจริงแต่ว่าเบ็ดนี่เป็นเบ็ดเบอร์เล็กนะครับน้าหนวดก็เลือกใช้ ตัว ลูกหมุนเบอร์หกนะครับเล็กลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ split ring ห้าจุดห้า ต่อด้วยใบหลิวทรงรีนะครับใบเคาะสองใบนั่นเองนะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเฮ้ยอย่าลืมนะลืมไปนะหนวดลืมไปหนึ่งขั้นตอนคือหลังจากที่เราวาดลวดลายเนี่ยสีแดงสีเทาสีดำเสร็จเนี่ยนะครับชุบเงาอีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากลงเอ้ยหลังจากลงลวดลายพวกนี้เสร็จแล้วด้วยนะครับลืมลืมบอกไปนะครับชุบเงาหนึ่งรอบด้วยนะครับน้ำยาเคลือบเงา ยู เอส นะครับของนำโชคนาคแย้มนะครับลองไปหาซื้อกันดูนะครับได้เลยใน Facebook นะครับอ่ะนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเจ้า อะไรวะตัวนี้ Tiger ฝังมุกนั่นเองนะครับฝังมุกนะมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำหน่อยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำมีมีเนื้อโฟมอยู่ข้างในด้วยนะเออถ้าจับดีๆความรู้สึกมันมีเนื้อโฟมอยู่ข้างในด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับหรือข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดให้ผิดพลาดไปบ้างน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้าหนวดและทีมงานด้วยทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับไม่หวงนะครับไม่มีลิขสิทธิ์นำไปทำกันได้เลยนะครับใครที่อยากเอาไปทดลองดูก็เชิญตามสบายนะครับน้าหนวดเป็นแค่ผู้คิดนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของ <laughs> เท่านั้นเองนะครับอ้าวต้องลาไปก่อนนะครับน้าหนวดกับเจ้าไทเกอร์ฝังมุกนะครับไปก่อนบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด